อย่างแรกอาการแรกๆที่ผมเห็นเลยนกกัดไข่ตัวเองก็เพราะว่าเขาหวงไข่เอาครับ การที่เราไปเปิดดูบ่อยๆ ไปส่องดูบ่อยๆ ถ้าจะดีที่สุดต้องให้นกลงไปกินข้าวก่อนแล้วก็มาเปิดดูซะนะครับ หรือว่าจะดีที่สุดเลย พอนกออกไปมันก็จะมีเหมือนตัวปิดกั้นตัวทางเข้ารังนกขึ้นนะครับ ปิดกั้นไม่ให้เขาเข้ามาเลย การที่เขาไม่รู้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดว่าเราไม่สามารถดูไข่เขาได้ เมื่อไหร่เขารู้แล้วนะครับว่าเราดูไข่เขาได้เขาจะหวงท้ายเขาก็จะกัดไข่แล้วก็ทำลายไข่ มีนกหลายๆสายพันธุ์นะฮะพอกัดไข่ครั้งแรกแล้วเนี่ยมันจะกัดไข่ตลอดเลยเราจะแก้ไม่ได้ แล้วก็โดยเฉพาะสายพันธุ์นกที่เปราะบางมากๆ อย่างเช่นกระตั้วเนี่ยจะเจอบ่อยที่สุดครับ แล้วเวลานกที่นกจะไข่เนี่ยมันจะไข่ช่วงหัวค่ำประมาณสักห้าโมงถึงสองทุ่มสามทุ่มเป็นเวลาที่นกไข่ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่ดูจากกล้อง การที่ติดกล้องเนี่ยมันก็จะมีข้อดีคือพอเราเห็นนกออกไข่เสร็จปุ๊บนกลงไปกินอาหารเราก็ไปล้วงได้เลย แต่การที่แบบนกไปกินอาหารเวลาเราเดินไปเนี่ยมันจะขึ้นไปรังเร็วเร็วมากๆ ต้องเร็วเหมือนกัน คราวนี้อีกปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือเวลาที่นกเขากัดกินไข่เนี่ยก็เพราะแคลเซียมไม่พอ เวลาแคลเซียมไม่พอเขาก็จะกัดกินเปลือกไข่เนี่ยเพื่อทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยมีแคลเซียมที่เพียงพอ ถ้าแคลเซียมไม่พอมันต้องทำยังไงนะมันก็ต้องแก้ด้วยตัวกอนโดล่าแคลเนาะ ถ้านกมีแคลเซียมที่เพียงพอจากกอนโดล่าแคลมันจะทำให้นกเนี่ยสมบูรณ์ไข่สวย ไข่ไม่ติด แล้วก็ทำให้นกมีความแข็งแรงที่เพิ่มมากขึ้นแล้วเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของไข่มีเชื้อ นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนกถึงต้องกัดไข่